ว้าวว้าวครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ นำเสนอ อ่อมสมองหมู บ่ได้มกนะครับให้ผู้ให้มกกับมกผู้ให้อ่อมกับอ่อมเอาอ่อมนะครับ บำรุงดีแท้ เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน มาทานมาทาน นี่พี่น้องมา บำรุงดีแท้ เบิ่งเดี๋ยวนะ ปั้นสมอง อ่าที่ถูก กินข้าวน้ำกัน มีคนหน่อยอากาศเย็นครับ เอาเลย อ่าที่ถูก ของแท้ของแท้ ไข่เจียวด้วย ผัดเผ็ดครับ อ่าพี่น้อง อ่อมสมอง เรื่องมัน เอาไป มากินน้ำกัน อืม ตัดกันดี ลืมบอกว่าเดือน เอาที่เล่าไว้อยู่ แล้วสมองเลยล่ะ เออ ตอนอันนี้ซื้อ ซื้อเหล้ามาเนาะ กินรถมัน ไม่มีผู้เบา
หึ ก็ยังค่าหย่ำอยู่
ทั้งยำทั้งเผ็ด
ถือลูกโดดเด้อที
ไปเหรอ
เฮ้ยแหงสีเดียวกันก็สีผักกัน เขียวเด้
แบบแบบ
บ้านนั้นก็กำลังทอดไข่
มันได้ล่ะ
กันผู้สาว
อืม
สองสาว ไปเฮ็ดหยังมา เรียกว่าไปออมสมองสมองหยังมันยังบุญสมองง่วง มีเต้นประแสกได้ยินในปัดตอนจังซี่ตอนไปขอทีแรกว่าได้ยิน
มันกินบ่ล่ะ
อืมบ่กินดอกเขาบ่กล้ากินแล้วง่วงเลย
กินตักไปให้เพื่อนก็สวย
ชาบูนะฮัน
เออ
ผมมักชาบู
<laughs> เกาหลีอยู่
ชาบูกินได้ซุมื้อ
<laughs> มาแค่ ครับจ้ะ
เพื่อนมากินได้ทุกภาคเลยชาบู
เอาไอ้เฟิร์นมาผัก
อืม
มามือไปเลี้ยงวันเกิด
เพื่อนหัวหน้าอ้น
แม่เล็กว่าแม่มีมันเสียเนื้อใส่เจเลยหน่อยสามจานฝาดลงหมด <laughs> แล้วคนมากินผักแล้ววะ
อันแนวแนวมันกินท่าน
อืม มันจังอิ่มเนาะ
ไว้มันบ่ได้จิ้มทีละตอนเด้อมันเปล่ากินเน้น
เออ
จะมาจุ่มทีละตอนว่ามันจะท่าน นี่ท่านกินมัน
เห็นมันจุ่มเดียวกับตอนนั้นตอนนี้
เอ้ยหมดสิทธิ์ สามจานนี่มันข้าวเดียวเท่านั้น
พอแล้วไม่ก็เบา มันก็ผักลงน้ำเนื้อมันกับบ่เงิน
อืม
เหนื่อยละ
เอาออกมากินเลย
พอเล็กแล้วกินอยู่แต่ว่าเราเน้นผักน้ำนะ
หล่อพอหนุ่ม
บ่คนนั่งข้างแม่แม่เล็กคนบ่แม่นบ่มื้อนั้นใกล้ๆแม่เล็กบ่อันเดียวกันบ่
ว่ามันนั่งข้างมุมหุ่นเลย
บ่
ว้าวว้าวมา อ่าเดี๋ยวตีมาแล้ว ตีมาแล้วมากินข้าว เพิ่งตื่น <laughs>
ใครเฮ็ด
บำรุงดีแท้ กินข้าวกันครับ
กูได้เฮ็ดมึงเด้อ
เชฟมน โอ้มันอาบน้ำ ทาแป้ง หอมกรุ่น อืม
กำลังติด
โอ้ยเพลงมาใหม่บ่เว้ย ครับวันนี้มีเมนูโอ้นี่นี่นี่ครับ ไผ่หมัก <laughs> ของแกล้มอย่างดี
เปิดเสียงเวลาเปิดเสียงใช่ป่ะ
ปิดไว้หนวกหัว
<laughs> เออ ญาเพิ่นยังว่าอยู่หมู่บ้านนี่ กูตาย ยาหนุ่ยเพิ่นว่างานเว้าหมู่เฒ่าจังแม่นบ่แม่น มันเอิ้นดูหลายก็รำคาญเว้ยว่าซั่น
อืม
เอิ้นอยู่หั่นแหละว่าซั่น
อืมอ้ำแล้ว
อืม
เรียกทุกคน
คักคักคัก มามามากินข้าว
ชรินมาก่อนก็เรียก
โอ้ <coughs> อร่อยมากครับวันนี้นะครับอ่อม ก็ลงไป คลิปเนาะ คลิปสั้นคลิปอะไร ช็อต ก็ เอฟ ซี ก็บอกว่าให้ทำอ่อม ให้ทำหมกนะ ทีมงานเข้มแข็งบอกว่าทำอ่อมง่ายกว่า <laughs> ไม่ต้องหาอะไรให้มันยากนะไม่ต้องหาใบตงใบตองมาทำนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ คลิปหน้าเจอกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ